สวัสดีค่ะทุกท่าน คลิปนี้เรามาดูดอกของต้นวาสนากันนะคะ ต้นวาสนาต้นนี้ปลูกแบบตามมีตามเกิดค่ะ น้องมีอายุได้หลายปีแล้วนะคะ วันนี้น้องออกดอกสวยงามมากค่ะ นอกจากดอกของน้องจะสวยงามแล้ว ยังมีกลิ่นหอมฟุ้งกระจายเลยนะคะ มีความเชื่อกันว่าต้นวาสนาจะออกดอกยากมากนะคะ หากบ้านใดที่ปลูกต้นวาสนาแล้วช่วงนั้นต้นวาสนามีดอกออกมา แสดงว่าเจ้าของบ้านกำลังจะมีโชคใหญ่ค่ะ อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ หากใครกำลังมองหาไม้มงคลเพื่อปลูกไว้ในบ้าน ขอแนะนำต้นวาสนานะคะ เพราะว่านอกจากจะดูแลง่ายแล้ว ดอกของน้องยังมีกลิ่นหอมอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ